แฉซุปตาร์บาสสาวไทย เรียกเงินเป็นแสน แลกเล่นให้ทีมชาติในซีเกม ซุปตาร์บาสสาวไทยเรียกเงินค่าเหนื่อยเป็นแสนบาท เพื่อให้เจ้าตัวกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทย ในมหกรรมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ทีมบาสเกตบอลประเภท สามคูณสาม ทีมชาติไทย จบการแข่งขันในมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมหญิงตกรอบคัดเลือกไปอย่างน่าเสียดาย ขณะที่ทีมชาติชายนั้นคว้าเหรียญทองแดงทำให้ผลงานตรงนี้ทำได้เพียงหนึ่งเหรียญทองแดงเท่านั้นหลังจากจบการแข่งขันเฮียต่ายนิพนธ์ชวลิตมนเทียน นายกสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยหลังจบศึก สามคูณสาม ว่า สำหรับหญิงก็อย่างที่เราทราบกันว่าเรานั้นขาดผู้เล่นที่ดีที่สุด ก็คือบิวจารุวรรณบุญสินพร้อม คนที่ทำแต้มสุดท้ายให้ไทยคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งที่แล้ว ที่ติดปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ได้มาร่วมทัพด้วยแต่ผู้เล่นที่มาแทนก็เพิ่งไปคว้าอันดับที่สี่ฟีฟ่าเอเชียมากันล่าสุด ทว่าอยู่ๆเราก็ไปฟอร์มแตกแพ้เวียดนามในรอบแรก แล้วก็ไปเร่งเกมนัดพบกับฟิลิปปินส์ แต่ทั้งสองทีมนั้นก็ผ่านเข้าชิงชนะเลิศ เราไม่ได้ห่างอะไรกับเขามาก เราซ้อมมาดีทุกอย่าง แต่บาสเกตบอล สามคูณสาม มันแล้วแต่วันจริงๆ ส่วนทีมชายเจ้าภาพเขาปิดข่าวดีมากต้องใช้คำว่าเขาซื้อทีมเอาอเมริกัน ยุโรป และแอฟริกามาถึง แปด คน ทำให้เราแพ้แล้วมาตัดเชือกกับฟิลิปปินส์ และเราก็ทำได้ดีในช่วงต้น นำมาตลอด แต่ก็มาโดนสองแต้มของเขารัวช่วงท้าย ก็ยังดีที่คว้าเหรียญทองแดงชนะเวียดนามมาได้ เฮียต่ายยังได้บอกอีกว่า ผมต้องขอโทษชาวไทยจริงๆ นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนทำกันอย่างเต็มที่แล้ว แต่บาสเกตบอล สามคูณสาม มันเป็นวันๆจริงๆ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาที ก็ต้องไปลุ้นในบาส ห้าคูณห้า กันต่อ ซึ่งทีมชายอย่างที่บอก กัมพูชาซื้อทีมรวมต่างทวีปมา แต่เราก็ยังมีดี ยังสามารถลุ้นเซอร์ไพรส์ได้ ส่วนทีมหญิงเสียดายที่ชุดนี้เราขาดซุปตาคนสำคัญนั้นไป เขาแจ้งมาว่าขอค่าเหนื่อย หนึ่งแสน บาท แต่ผมมองว่าการมาเล่นให้ประเทศชาติมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร ทุกคนที่อยู่ยังคงวิ่งสู้ฟัดกันต่อไป ทีมหญิงเป็นคนไทยล้วน แต่ทีมหญิงทีมอื่นเกือบทุกชาติยังมีโอนสัญชาติมาหมด ก็คงลุ้นกันต่อไป หากแพ้ก็จะไม่แพ้แบบน่าเกลียดจนให้คนไทยด่าได้ เฮียต่ายกล่าว